นี่นะคะทุกคนในไลน์กลุ่มกลุ่มครอบครัวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะหนูแคปมาแล้ว อันนี้ อันนี้พี่ชายหนูนะคะ พิมพ์มาว่าส่งโมแล้วนะคือไปส่งที่หอแล้วแล้วหนูก็ส่งรูปตัวเองไปนะคะ มันไม่โหลดให้เป็นรูปหนูทำหน้าแบบนี้ ถ่ายที่หอคือทำหน้าปกติส่งแม่แบบ โอเค แล้วแบบแม่ก็บอกว่าโอเค อันนี้เห็นไหมหนูบอกแล้วแม่หนูชอบพิมพ์โอเคไว้ทุกคน แต่อันนี้ผอพึ่งนี่ไม่รู้อะไร <laughs> น่าจะกดผิด โอเค แล้วแม่ก็ฮ่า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 แล้วแม่ก็พิมพ์ว่าเจ้าลูกแมว แล้วแม่ก็เขียนว่าเติมหนวดหน่อย แล้วแม่ก็ส่งรูปที่หนูทำรูปเนี้ยไอ้รูปเดิมมาทุกคนกลับมาเว้ย แล้วแม่ก็เติมหนวดให้แม่วาดรูปในไลน์เว้ยทุกคนไอ้ที่มันเป็นปากกาวาดรูปอะก็เป็นหน้าหนูอย่างเงี้ย แล้วก็มีหนวดอย่างเงี้ยเว้ยแม่เอาไปเติมหนวดแล้วก็ไปเติมหูเว้ยทุกคน ให้หนูแบบกลายเป็นแมวอะทุกคนหนูแบบ งงหนูก็เลยตอบกลับว่าฮ่า แบบ งงอะทุกคนหนูอยากให้ทุกคนดูเชิญมากแต่ว่าแบบมันไม่มีรูปอะทุกคน อันนี้คือแบบ no script ทุกคนมันคือแบบเรื่องจริงผ่านจอเว้ย ทุกคนแม่ดูไลฟ์อยู่เว้ยรูปนี้รูปนี้ <laughs> น่าเกลียด <laughs> อันนี้คือรูปที่แม่ทำให้ เห็นไหมแม่ดูไลฟ์อยู่ด้วยแม่ส่งมาในไลน์เนี่ย รูปนี้ทุกคน ดูหน้าหนูดิ ตอนนั้นไปซ้อมสัญญานะนะคะทุกคน แล้วแม่ก็ไปเติมหนวดให้ หน้าแบบ หน้าแบบส่งถ่ายส่งแม่ทุกคนปกติถ่ายส่งแม่หนูก็ทำหน้าอย่างนี้ทำหน้าแบบ หนูจำนะทำหน้าอย่างนี้ ถ่ายส่งแม่ <laughs> รูปนี้ตลกอ่ะทุกคน แม่เอาไปเติมหนวดให้